การแสดงออกของเขาที่มีต่อบิดามารดา อย่างรู้คุณรู้ค่าเห็นคุณเห็นค่าเนี่ยก็จะออกมาอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งท่านเรียกว่าคารวะหรือเคารพนั่นเองถ้ายุคนี้สมัยนี้ถ้าเราจะบอกว่าเด็กไม่ค่อยเคารพไม่ค่อยคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ อ้าวอันนี้เป็นผล เราก็ต้องถามว่าเขาเห็นคุณเห็นค่าอย่างแท้จริงหรือยังบางทียังไม่เห็นบางทียังมีคำถามพ่อแม่มีคุณตรงไหน ไม่เห็นมีคุณตรงไหนเพราะว่าเกิดกิเลสก็เลยเสพกันขึ้นมาเสพขึ้นมาก็ต้องมีหนูออกมามีหนูออกมาก็คือสนองตัณหาสนองกิเลสก็ต้องรับผิดชอบหนูสิใช่ไหมอันนี้คือก็ต้องให้คำตอบเขาได้ฉะนั้นสื่อทั้งหลายทั้งปวงล่ะเราก็มีหน้าที่นำเสนอว่ามีคุณยังไงมีค่ายังไงนำเสนอสามารถที่จะตอบคำถามแล้วก็ให้ความกระจ่างให้ความเคลียร์ ในใจของลูกๆทั้งหลายหรือว่าสัตว์โลกทั้งปวงเนี่ย ฉะนั้นนะสื่อทั้งหลายที่เรานำเสนอเนี่ยเพื่อให้ความเคลียร์ เมื่อเขามีความเคลียร์มีความเข้าใจแล้วเนี่ยอ๋ออย่างนี้ ต่อนนี้ไปความเคารพความคารวะจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เช่นสายลมแสงแดดโลกมีคุณยังไงมีค่ายังไงพืชพันธุ์ธัญญาหารเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงตัวเรามีคุณยังไงต่างๆนานาเนี่ยนี่ก็จะทำหน้าที่อย่างนั้นทั้งหมดเลย ซึ่งรายละเอียดมีมากมายเหลือเกินเนาะณที่นี้คงจะสาธยายลงรายละเอียดได้ไม่หมดแต่น้อยเราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ นะที่ทำว่าชี้ให้เห็นคุณเห็นโทษ ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์อันนี้เป็นแบบพื้นฐานทั่วไปเลยนะแล้วที่สำคัญเนาะบางครั้ง ไม่ใช่ว่าชี้ให้เห็นคุณเห็นโทษ ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์อย่างเดียวเช่นบิดามารดาเองก็ต้องทำตัวให้มีคุณให้มีค่าด้วยเนาะ <laughs> ให้มีคุณให้มีค่า ให้มีคุณให้มีค่า เมื่อทำตัวให้มีคุณให้มีค่า ก็คือมีคุณจริงๆมีค่าจริงๆเมื่อมีคุณจริงๆมีค่าจริงๆเขาศึกษามามีความรู้มีความเข้าใจแล้วการใช้ชีวิตร่วมกันก็เห็นอย่างนั้นจริงๆรู้แล้วเข้าใจแล้วแล้วก็เห็นอย่างนั้นจริงเห็นว่าพ่อก็มีคุณจริงๆแม่ก็มีคุณจริงๆมีค่าจริงๆอย่างนี้ความคารวะ หรือความเคารพย่อมเกิดขึ้นแน่นอน ฉันก็ร่วมด้วยช่วยกันไหนๆเราก็มีเขาแล้วเนี่ยนะเราก็น่าจะทำตัวเรานี่แหละให้เกิดคุณให้เกิดค่าเพื่อให้เขาเนี่ยไม่เกิดอกุศลไม่เกิดการทำบาปทำกรรมเสียเองให้เขาเกิดกุศลเกิดความเคารพเกิดการคารวะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่บิดามารดาทั้งหลายที่ทำตัวดีประพฤติดีเนี่ย นะจริงๆแล้วก็ดูเหมือนว่าเพื่อตัวเองเท่านั้นแต่จริงแล้วไม่ใช่เพื่อให้ลูกๆทั้งหลายเนี่ย ทำกุศล สร้างกุศล ทำบุญทำในสิ่งที่ดี นะป้องกันลูกไม่ให้เกิดบาปเกิดอกุศล นะการที่เราทำตัวดีนะพ่อแม่เนี่ยเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์บุตรไม่ให้เกิดอกุศลไม่ให้เกิดการคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกับบิดามารดา แต่ถ้าบิดามารดาเราประพฤติไม่ดีปฏิบัติไม่ชอบ ก็เหมือนว่าไม่ได้สงเคราะห์ไม่ได้อนุเคราะห์บุตรนะเพราะว่าโอกาสที่บุตรจะคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกับพ่อแม่ก็มีอยู่ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายถ้าอยากสงเคราะห์อนุเคราะห์ลูกๆบุตรก็เราทำตัวเรานี่แหละ <laughs> ทำตัวให้ประพฤติดีปฏิบัติดีเป็นตัวอย่างที่ดีให้ความรู้ <coughs> คู่คุณธรรม